โอ้โหโอ้โหเบาๆนะลูกเตี้ยมระวังโดนน้อง อ๋อ น้องกลัวเลยนั่นนะ ฮะ เตี้ยมระวังโดนน้อง อ่ะอ่ะเทชเทชที่วันนี่วันนี่วันเทชเช็คดิส โอเคเนี่ยเด็กๆอย่าเล่นบอลอย่าเล่นแรง เบาๆเบาๆเบาๆกับน้อง อ่ะอย่าตะปบน้องแรงนะเดี๋ยวน้องเป็นแผลนะ ฮะลูกไม่ตะปบแรงนะครับ อ๋อเดี๋ยวจะโดนแย่งเหรอโดนพี่แต้มแย่งเลย อ๋อ เบาๆนะเตี้ยมเบาๆนะลูก หืม มันก็หวง ไปเอาคืนอีก ฮะ